โอเคครับ วันนี้มาแนะนำการเล่นโหมด COV เพื่อเก็บคะแนนฮีโร่ สตาร์ทขวาล่างแล้วก็ซ้ายบน Challenge of Valor มันจะเลือกเราจะเลือกสองเลนเหมือนเดิม คล้ายๆโหมดจัดอันดับ เข้ามาหน้านี้แล้วก็รอพักหนึ่ง เราจะออกจากหน้านี้ไม่ได้ละ
Your team's turn to ban.
โอเค ได้โรมมิ่ง โหมดนี้จะแบนสามฮีโร่ แบน ผัดกันแบน วันธรรมดาจะเปิด หนึ่งทุ่มถึงเที่ยง คืน
Opponent's turn to ban.
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะเปิด สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืน โอเค ไปดูในเกมกันเลยดีกว่า Let's go
Your team's turn to ban.
โอเค มาอยู่ในเกม ชื่อเรามันจะไม่บอกตอนตอนที่จับคู่อ่ะ มันจะเป็น Challenger หนึ่งถึงสิบ ตอนนี้ผมได้ Challenger หก ทีมผมมีผมกับเอเลนดอร์เป็นอยู่ในระดับประเทศ โหมดเก็บคะแนนนี้คุณจะเจอพวกสารพัด
Welcome to Arena of Valor.
เม็ดเลยเม็ดอบตเม็ดเขียว เม็ดฟ้า เม็ดม่วง ยันเม็ดส้ม ถ้าคุณอยู่ในระดับสูงขึ้น เขาจะเจอ
Prepare to engage.
จะเจอกันบ่อย เพราะว่าพวกพวกเขาก็จะมาเก็บคะแนนของเขาเหมือนกัน
Watch the jungle.
Have faith in your strength.
ในโหมดนี้คุณจะเจออะไรที่มันสร้างสรรค์มากมาย
Scorching Brand.
ไอ้ลิง offlane นี่ถือเป็นเรื่องปกติ ผมเคยเจออะไรวะซาต้า offlane เล่นโหดด้วยเล่นได้คือ คือเขาก็จะเล่นตัวที่เขาถนัด เขาจะมาเก็บคะแนนตัวของเขา บางทีเขา
Stand your ground.
มันเลือกสองตำแหน่งบางทีมันไม่ได้ตำแหน่งที่เขาต้องการ แต่ยังไงเขาก็คือจะเล่นตัวเนี้ยตำแหน่งไหนกูก็จะเล่นตัวเนี้ย แล้วก็คุณก็จะเจอผู้เล่นทุกรูปแบบ ไก่ไก่จ๋ายัน pro player <laughs> ไก่จ๋านี่เยอะหน่อย ผมเคย เจอรอบนึงเคยเจอมาร์กี้
I have seen the face of evil.
มาร์กี้ที่อยู่เบคอนอะที่เป็น pro player อยู่ทีมเดียวกัน เขาเล่น เขาเล่นยีน่ามั้งผมเล่นโมทอส เกมนั้นก็ win อยู่ เสียดายที่ไม่ได้ save ไว้ เพราะว่าตอนจับมันไม่ขึ้นชื่อไง มันจะขึ้นชื่อ ตอนที่เราเล่นจบแล้วจะรู้ว่า มันรู้ว่าใครเล่น
My life for my people.
โอเคมาดูเรื่องคะแนนฮีโร่ตอนเล่นจบดีกว่า ผมจะเอาคลิปที่ชนะหนึ่งเกมแล้วก็แพ้สองเกม ซึ่งมันจะมีทริค ทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับ
Have faith in your strength.
เก็บคะแนน อยู่ โอเค ตัดมา ตอน
Ride this towards our glorious future.
ใกล้จบเลยดีกว่า อันนี้เป็นเกมที่ผมชนะนะ
An enemy has been defeated.
อันนี้จะจบแล้ว
An enemy has been defeated.
Clear minions in Slayer Lane. I'm coming to help.
Your team has destroyed a tower.
Ah, the Dominion stands forever strong.
Your team has destroyed a tower. Dominating.
โอเค จบแล้ว มาดูคะแนนกัน
Double kill. Victory.
โอเค บวกร้อยกว่า คะแนนบวก เยอะอยู่
Freedom is hard fought.
เดี๋ยวเราไปดูเกมที่แพ้กันบ้างว่าจะลบเท่าไหร่ แล้วเราผมจะบอกเทคนิคนิดหน่อย
Onslaught.
มาเกมนี้แพ้
Your team has destroyed a tower.
The righteous march.
ไม่ว่าคุณจะได้ เอ็ม วี พี หรือว่าคะแนนต่ำสุดในทีมคุณก็จะลบเยอะเท่าๆกัน
Defeat.
เนี่ย ลบแปดสิบเก้าโคตรจุกอะ เล่นแรงอย่างมากก็บวก
Fight for a bright.
เจ็ดแปดสิบ เอ็ม วี พี ด้วย อันนี้ลบแปดเก้า
Enemy ultimate.
โอเคมาดูแพ้อีกหนึ่งเกม
Your tower has been destroyed.
ว่าจะลบเท่าไหร่
Your tower. Defeat.
Defeat เอ๊ะเห็นไหมลบยี่สิบเนี่ยโจ๊กเกอร์เป็นส้มนะนั่น สู้ไม่ได้ด้วย โอเค มาสรุปสั้นๆเลย ท้ายคลิปก็คือโหมด COV อ่ะ คุณเล่นเล่นอย่าเยอะ คือถ้าคุณชนะก็น่าจะเลิก เพราะว่าได้คะแนนบวกค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าคุณแพ้ ถ้าเกมแรกที่คุณแพ้ ลบเยอะ คุณจะสามารถ คุณน่าจะเล่นอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ารอบที่สองถ้าแพ้มันจะลบน้อย ส่วนกลับกัน ถ้าแพ้ครั้งแรกเลยเล่นครั้งแรกของวันแล้วแพ้แล้วลบ ลบน้อย ก็ไม่ไม่สมควรที่จะเล่นต่อเพราะว่าถ้าถ้าแพ้อีกมันจะลบเยอะ ถึงชนะไปก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ก็คือถ้าชนะเลิก ถ้าแพ้แล้วลบน้อยก็เลิก กลับกันถ้าแพ้แล้วลบเยอะก็น่าจะเล่นควรจะเล่นอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือวิธีสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นทั้งวันทั้งคืนนะสำหรับคนที่เล่น สามสี่ เกมต่อวันอะไรเงี้ย อันนี้คือวิธีการเล่นโหมด COV สำหรับเก็บคะแนน โอเค หมดแล้วขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณนะครับ สวัสดี บ๊ายบาย